พาคุณผู้ชมไปดูที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูกันนิดนึงเขาบอกว่ามันเป็นสี่แยกที่ต้องวัดใจจริงๆแล้วเกิดอุบัติเหตุเป็นประจำล่าสุดคุณผู้ชมลองดูนะฮะรถกระบะคันหนึ่งจะตัดข้ามไปอีกฝั่งแต่อุบัติเหตุครั้งนี้ชนกันสนั่นสามคันรวด แล้วภาพที่มันน่าตกใจไปกว่านั้นลองดูตอนภาพสโลนะฮะจะเห็นว่าคนบนรถกระบะคันสีส้ม กระเด็นลอยออกมาจากนอกรถ และจริงๆคือ กระเด็นออกมาสองฝั่งเลยทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งข้างคนขับหลังจากเกิดเหตุขึ้นโอ้โหกู้ภัยนี่วิ่งกันวุ่นเลย
มันบ่มีผู้ไปลัดรถไว้
โอ้ตาย
มันบังมันบ่ค่อยเห็นมันระวังคือหยังเลยเกียบอยู่นี่อยู่นี่รถจอดเนี่ย
เออมันบังมันบังล้าน อืม
เวลาเราสิออกเนี่ยตาลางเทื่อเราเรายังสิบ่กล้าเรายังสิข้าม
อืมแม่น จักคันนี่อ้ายสาม
เรายังสิ
โอ้ยแต่ดีตนซาแท้ ตายแล้วตาย
ตายคุณผู้ชมแต่จริงๆอ่ะคำถามคนถามว่าสรุปแล้วใครผิดกันแน่
อืม
แยกตรงนี้มีไฟแดงไหมคะ
ไม่มีฮะ
คือต้องดูกันเองจริงๆอ่ะพอเราเข้าใกล้ทางร่วมทางแยกเขาสอนมาว่าต้องชะลอเนาะ
เออ ตามกฎหมายเลย
แต่อันเนี้ยสามทางไม่มีใครชะลอค่ะแล้วสุดท้ายคุณผู้ชมคะเกิดความสูญเสียเสียชีวิตไปหนึ่งราย
อืม อืม
แล้วเดินทางมาจากต่างพื้นที่ด้วยมางานศพภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่สี่แยกบ้านดินทรายอ่อนอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูเจ็บทั้งหมดสามคันเจ็บหมดเลยเก้าคน
อ๋อแล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะย้ำอีกทีอยู่ตรงบริเวณสี่แยกกลางหมู่บ้านดินทรายอ่อนตัวอำเภอเมืองหนองบัวลำพูแล้วถ้าดูจากกล้องวงจรปิดจริงๆคือเลนทางฝั่งสีขาวเนี่ยเป็นทางหลักเพราะมันจะมีเส้นเหลืองเป็นเส้นประ
อ๋อ
ขีดขั้นกลางถนน
อืม
ล่าสุดคุณผู้ชมทีมข่าวอมรินทร์ทีวีลงพื้นที่ไปตรงจุดเกิดเหตุนะฮะยังเจอร่องรอยของอุบัติเหตุอยู่เลย ภาพวันนี้ยังมีสีสเปรย์เจ้าหน้าที่พ่นทำสัญลักษณ์เอาไว้นะครับแล้วชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่า จริงๆคนในชุมชนเนี่ยเขาจะรู้ว่าสี่แยกตรงนี้เป็นแยกวัดใจ ส่วนใหญ่จะชะลอแต่ที่เกิดอุบัติเหตุมักจะเกิดกับคนที่มาต่างถิ่นแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแยกที่ต้องชนกันประจำแล้วเคยมีอุบัติเหตุคนตายด้วย แล้วอย่างที่ฝ้ายบอกคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตายหนึ่งเจ็บแปดเราได้คุยกับกู้ภัยมังกรศรีบุญเรืองเล่าวินาทีที่เข้าไปช่วยคนเจ็บแล้วต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างงัดซากรถเพื่อเอาคนเจ็บออกมาเพราะว่ามันพังยับเยินเลย
มันชุลมุนครับพี่เมื่อวานเนี่ยมันมันก็คือคนเจ็บมันเยอะ แล้วก็ประชากรหรือหรือว่าไทยมุงก็เยอะเหมือนกัน ก็คือเร่งเจ้าที่ว่าต้องต้องรีบช่วยอะไรอย่างงี้นะก็คือ ครั้งตอนนั้นคือหน้าเหตุมันมีรถกู้ชีพแค่แค่สองคันนะตัวหน่วยแรกก็คือถึงก็คือมังกรถึงก่อนนะแล้วก็ตามไปโรงพยาบาลหนองบัวลำพูช่วยกันปฐมพยาบาลคนคนที่ไม่มีชีพจร ตอนนั้นก็คือคนเจ็บเนี่ยไม่มีใครสามารถให้เหตุการณ์ได้เลยก็คือ ต่างคนต่างร้องโอดโอยก็คือด้วยความเจ็บปวดนะครับไม่มีใครสามารถตอบได้ว่าเป็นยังไงมายังไงก่อนตอนนั้นนะครับก็เลยไม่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 ได้สอบถามเพราะว่าผมก็นำคนเจ็บไปส่งหนองบัวเหมือนกัน พอจะกลับมาก็เขาก็เคลียร์เหตุออกมาแล้วนะครับคาดการณ์จากคร่าวๆเนี่ยผมคิดว่า แกอาจจะไม่ชินทางนะครับตรงแยกนั้นนะถ้าถ้าเรามองดูไม่ดีหรือว่ามองมองเพลินๆมันจะดูแค่ว่าเป็นแยกเล็กๆเหมือนแยกถนนดำตามหมู่บ้าน แต่พอแกข้ามไปมันคือมันคือทางหลักก็คือถนนใหญ่มันบ่อยมากครับเส้นหลักเนี่ยเขาเขาใช้ความเร็วอยู่แล้วส่วนมากมันมันไม่ได้จังหวะหรือว่าออกไม่ดูกันเงี้ยมันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ครับ
แล้วการจากการรายงานนะฮะคุณผู้ชมคนที่เสียชีวิตก็คือภรรยาของคนขับกระบะคันสีส้มแล้วเป็นคนที่มาจากจังหวัดอื่นมาจากบึงกาฬ
คือเป็นคนนอกพื้นที่มางานศพค่ะแล้วกำลังจะเดินทางกลับบ้านคุณผู้ชมคะวันนี้เราเดินทางไปที่บ้านที่บึงกาฬฝั่งของผู้เสียชีวิตคือคุณละไมแล้วก็บัวทองที่เป็นสามีเป็นคนขับรถภาพวันนี้ที่ผู้สื่อข่าวเราไปเจอเจ้าหน้าที่กู้ภัยมังกรศรีบุญเรืองอะนะคะนำร่างของคุณละไมส่งมาถึงที่บ้านมีญาติญาติเดินทางมารอรับพอดีบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าทางฝั่งของสามีเองเห็นบอกว่าจังหวะนั้นเนี่ยเดินเข้าไปเคาะโลงของภรรยา แล้วก็บอกให้เดินทางกลับบ้านพร้อมกันนะศพก็นำมาตั้งอยู่ที่บริเวณตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะนี่คือตอนที่คุณบัวทองนำร่างของภรรยาคุณละไมขึ้นรถกู้ภัยจากโรงพยาบาลในที่เกิดเหตุที่หนองบัวนะคะแล้วส่งกลับไปถึงบ้านที่บึงกาฬล่าสุดวันนี้ร่างของคุณละไมตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่ตำบลหนองเลิงส่วนคุณบัวทองฝั่งของสามีซึ่งอยู่ในเหตุการณ์รถชนด้วยเห็นบอกเจ้าตัวช้ำในเหมือนกันหูรถกระแทกขนาดนั้นน่ะ
อืม ครับ
เปิดภาพวงจรปิดขึ้นมาอีกทีหนึ่งคุณละไมเป็นรถคันสีส้มบัวทองเป็นคนขับวันนี้คุณบัวทองเองต้องเขารักษาด้วยวิธีการอบสมุนไพรค่ะนอนอยู่ที่แคร่ที่บ้านข้างโลงศพของภรรยาเขาบอกว่าวันเกิดเหตุไปส่งญาติที่หนองบัวลำพูนั่งกันมาทั้งหมดหกคน
อืม
ขากลับเหลือสี่ในรถเนี่ยมีลูกด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีน้องสาวก็ได้รับบาดเจ็บกันหมดเขาบอกเขาขับไม่เร็วนะ
อืม
คือถ้าดูจริงๆทุกคนเหมือนกับขับเร็วไม่มีใครชะลอเลยแต่คุณบัวทองบอกว่าคิดว่าตรงนั้นเนี่ยไม่น่าจะเป็นทางแยกก็คือเหมือนขับเขาไม่รู้ทางอะเนาะก็คิดขับตรงขึ้นไปได้เลยใช้ความเร็วแค่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนที่รถชนตอนนั้นนึกอะไรไม่ออกเลยค่ะดีว่าตั้งคาดเข็มขัดนิรภัยก็เลยตั้งสติจะช่วยลูกก่อนและพยายามตามหาภรรยาคุณผู้ชมถึงไม่เห็นว่าร่างเขาเนี่ยกระเด็นออกมานอกตัวรถ
โอ้ตาย
คิดว่าไม่มีแยกแต่พอดีพอมาถึงแยกผมก็จะวิ่งตรงไปเลย
อืม
ตัดสินใจเหยียบเลยเวลาเราวิ่งออกมาเนี่ยมันจะไม่มีเส้นมีอะไรใช่ไหมครับ
ครับ
ครับเพราะเราไม่คุ้นนะ
อืม
ถ้ามีไฟกระพริบอะไรมันน่าจะ มันน่าจะไม่เกิดอุบัติเหตุได้ครับ
อืม
ผมก็ไม่รู้ออกออกตัวยังไงก็ไม่รู้นะครับ
อืม ตอนนั้นคือวินาทีนั้นได้ยินแค่เสียงอย่างเดียว
ครับได้ยิน
ที่มันมากระแทก
ครับเพราะผมก็ รัดเบลนะ
อืม
ก็ถอดเบลก็ไปเอาลูกชายลูกชายก็ขาหักหาภรรยากับน้อง
อืม
ก็เห็นนอนอยู่ข้างๆข้างถนนนะครับข้างตรงสี่แยกที่เราจะตรงไปนะ
ข้างๆตัวรถเลย อ๋อ ครับพี่
มันจะมีป้ายน่าจะ
อืม
โดนเสาป้ายอะไรประมาณนั้นนะ
มุมมอง
มันก็นอนไม่หลับแล้วครับมันนอนสะอึกอยู่ตลอดเราก็เสียพ่อไปคนนึงที่บ้านเราก็เรียกอะไรนะหงายพาเข้าอะไร
อา ครับ
เจ็บเต้นเจ็บอะไรเนี่ย
อืม
วันต่อมาก็นอนคืนนึงเราก็ไปส่ง
ครับอา
ไปเสียใจตรงนี้
ครับ อืม
อย่างน้อยก็เดือนสองเดือนอย่างนี้ก็ไม่ว่าแล้ว
อืม
อันนี้มันติดต่อ
โอ
โอ้แล้วแกเหมือนแกโทษตัวเองอะเหมือนพาภรรยาไปเสียชีวิต
้ตาย ใช่ค่ะแล้วก็บอกด้วยว่าเพิ่งจะเสียคุณพ่อไปสี่วันที่แล้วแล้วก็มาเสียภรรยาไปแล้วตัวเองเป็นคนขับแสดงความเสียใจด้วยไม่เคยผ่านเส้นทางตรงนี้มาก่อนนะคะ
อืม อืม
ดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full เอช ดี สามสิบสี่ เอช ดี App โหลดฟรี โหลดเลย